ไหนมีอะไรมาคุยกันอ๋อครับท่านครับเราขาดเงินอีกแสนห้าหมื่นล้านแล้วจะหามาจากไหนกู้ครับท่านกู้เลยครับกู้เลยเฮ้ยกู้ไม่ได้กฎหมายไม่ให้ทำก็แก้กฎหมายสิครับท่านครับเห็นไหม มันไปยากอะไร สุดท้ายก็กู้พอกู้เสร็จปุ๊บพลเอกประยุทธ์ก็เอามาโพสต์ บอกว่าเนี่ยถึงพี่น้องประชาชนที่รัก บอกว่ารัฐบาลได้หามาตรการหาความช่วยเหลือโอ้ยอย่าใช้คำพูดสวยหรูครับ กู้ เมื่อวานนี้ <clears throat> รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้สร้างหนี้ขึ้นอีกครั้ง แต่พยายามบอกว่าเป็นการสร้างหนี้เพื่อช่วยเหลือ ประชาชนช่วยเหลือชาวนาช่วยเหลือเกษตรกร นั่นก็คือการไปขยับมาตราที่ ยี่สิบแปด ของพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ โดยขยายเพดานการก่อหนี้จาก สามสิบ ไปเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยบอกว่าจะดำเนินการเป็นการชั่วคราวภายในระยะเวลาหนึ่งปี ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆนะครับก็คือกฎหมายเดิมเนี่ยนะครับให้อำนาจรัฐบาลสามารถไปยืมเงินของสถาบันการเงินของรัฐได้ แต่มันมีเพดานเอาไว้ ตอนนี้เนี่ยมันชนเพดานไปแล้วรัฐบาลก็มีความจำเป็นต้องใช้เงินเพราะหาเงินไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจขยายเพดานโดยการแก้ไขกฎหมาย เพื่อจะเอาเงินเนี่ยนะครับที่มันไม่มีอยู่เนี่ยนะครับ ไปจ่ายค่าประกันข้าว ประกันส่วนต่างราคาข้าวให้กับชาวนา แล้วก็พยายามจะพูดถึงการประกันราคาสินค้าทางการเกษตรอื่นๆไม่ว่าจะเป็นยางพาราเป็นต้นคุณผู้ชมครับ เรื่องนี้ผมเคยนำเสนอมาโดยตลอดนะครับว่า ราคาข้าวตกต่ำ พลเอกประยุทธ์เป็นรัฐบาลมาจะแปดปีนะฮะ และช่วงแรกเนี่ยเป็นรัฐบาลคสช.ที่มีอำนาจเต็มไม้เต็มมือต้องไม่ลืมครับต้องพูดบ่อยๆครับเป็นคนขี้โม้นะครับเป็นคนขี้คุยเป็นคนขี้อวดบอกว่า ขอเวลาห้าปีชาวนาจะรวยขึ้น โควิดเพิ่งมีสองปีนะคือบางคนจะอ้างโควิดทุกเรื่องไม่ได้ต้องแยกส่วน พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับเป็นรัฐบาลมาจะแปดปีแล้วช่วงแรกมีมาตราสี่สิบสี่มีอำนาจและขี้โว้ขี้คุยว่าชาวนาจะรวยขึ้น สองปีหลังมานี้โดนโควิดซ้ำเข้าไปอีก ปรากฏว่าตลอด เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมา วิถีชีวิต การปฏิรูปอาชีพชาวนาข้าวเกษตรกรไม่ได้ไปไหนแล้วครับก็อยู่ที่เก่า จนมาถึงปัจจุบันราคามันตกต่ำเหลือเกิน ข้าวเปลือก บางชนิด ด้วยเงื่อนไขความชื้น ขายได้โลละห้าบาทหกบาทเจ็ดบาทแปดบาท แล้วแต่สภาพ ชาวนาทำมีแต่เจ๊ง มีแต่เจ๊งกับเจ๊ง ท้ายสุดรัฐบาล จะด้วยเป็นเรื่องของคะแนนความนิยมมันคือมันเกี่ยวกันหมดคุณผู้ชมนึกออกไหมฮะเพราะมันต้องหาเสียงชาวนาคือคนส่วนใหญ่ของประเทศอย่าลืมครับ รัฐบาลเอง ก็ทำอะไรไม่ได้ สุดท้าย ก็เข้าไปอุดหนุน โดยการจ่ายเงินประกันส่วนต่าง คุณผู้ชมทราบไหม ตอนแรกที่ครม.อนุมัติเนี่ยบอกว่าต้องใช้เงิน แปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาท แต่ครม.ไม่มีตังค์นะนี่เป็นการทำงานที่เหลือน่าเหลือเชื่อ น่าเหลือเชื่อจริงๆ ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณวันที่แปดที่เก้าต้นเดือนพฤศจิกายนครม.ประชุมกันบอกว่า เนี่ยชาวนาเขา โหกำลังกดดันเขาต้องการส่วนต่างราคาข้าวเพราะว่าเขาขาดทุนเหลือเกินรัฐบาลต้องเข้ามาช่วย ผมเข้าใจว่ารัฐบาลเนี่ยก็คงพยายามที่จะลดทอนกระแส พยายามลดทอนกระแสชาวนา ที่กำลังออกมากดดันกำลังออกมาเรียกร้องอย่างหนัก พยายามกดดัน รัฐบาลเองก็เหมือนกับว่าอนุมัติไปก่อนทั้งๆที่ก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าจะไปหาเงินมาจากไหน แปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทอย่างนี้ก็มีนะครับ ทำให้ตอนนั้นเนี่ยเจียดเงินจ่ายออกไปประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านยังค้างอยู่อีก เจ็ดหมื่นหกพัน ล้าน ไม่รู้จะไปหาเงินมาจากไหนเนี่ยใช้เวลาประมาณ สองสาม อาทิตย์ก็ไปคุยกันสุดท้ายเข้าอีหลอบเดิมนึกว่าจะโอ้โหเก่งนึกว่าจะมีอะไรแปลกใหม่อย่างนี้ใครก็คิดได้ สุดท้ายกู้เหมือนเดิมครับ ก็มาขยายเพดานจากสามสิบเป็นสามสิบห้า และสามารถกู้ได้อีก หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท สามารถกู้ได้อีก หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท หายไปตั้ง สองสาม อาทิตย์นึกว่าจะไปคิดไปทำอะไรก็กู้เหมือนเดิมมันก็เลยมีคำถามว่าโอ้โหอย่างนี้ไม่ต้องหายไปหรอกครับก็กู้ตั้งแต่วันแรกชาวบ้านตาสีตาสาใครก็คิดได้ คุณผู้ชมเข้าใจไหมนี่ไม่ได้โจมตีอันนี้พูดความจริง ถ้าคุณคิดซะว่าชีวิตนี้กู้อย่างเดียวเนี่ยนะครับ มันไม่ต้องไปเสียเวลาสองสามอาทิตย์มั้งครับ จริงไม่จริงคุณผู้ชมครับก็คุณจะกู้อยู่แล้ว สุดท้ายก็กู้พอกู้เสร็จปุ๊บพลเอกประยุทธ์ก็เอามาโพสต์ บอกว่าเนี่ยถึงพี่น้องประชาชนที่รัก บอกว่ารัฐบาลได้หามาตรการหาความช่วยเหลือโอ้ยอย่าใช้คำพูดสวยหรูครับ กู้ครับคุณไม่คือพลเอกประยุทธ์นี่ก็เริ่มเป็นนักการเมืองขึ้นทุกวันละ ต้องยอมรับ พลเอกประยุทธ์ซ่อน ซ่อนความจริงเอาไว้ส่วนหนึ่ง ไปอ่านดูสิใน เฟซบุ๊ก ของพลเอกประยุทธ์ที่เขียนเนี่ยบอกว่าเป็นมาตรการหาวิธีการ แต่ไม่ได้พูดคำว่ากู้นะ เห็นไหม พลเอกประยุทธ์เป็นนักการเมืองเล่นคำแล้ว เล่นคำแล้วแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตนเอง มันถึงต้องมีประชาชนมีสื่อออกมาช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันคือการกู้ เห็นไหมพลเอกประยุทธ์เขียนเนี่ยโอ้โหสวยงามไปอ่านดูสิพี่น้องประชาชนที่รักรัฐบาลเป็นห่วงชาวนาเป็นห่วงเกษตรกรหามาตรการช่วยเหลือใช่แล้วครับกู้ครับ กู้คุณไม่เขียนคำว่ากู้ไง คุณไม่เขียนคำว่าเราจะเป็นหนี้ด้วยกันนะ เข้าใจยัง เพราะฉะนั้น หลังจากนี้กระทรวงการคลังก็รับปากว่าภายในเดือนธันวาคมเนี่ยจะทยอยได้เงินกันแล้ว นะค่าประกันส่วนต่างจะทยอยได้เงินไป จะทยอยได้เงิน เพราะเอาเงินกู้มาจ่าย คุณผู้ชมครับ ผมมีคำถามซึ่งทุกคนก็ถามมาโดยตลอดนั่นแหละ เราจะทำกันอย่างเงี้ยไปอีกกี่ปี นี่ขนาดพลเอกประยุทธ์ได้เวลาบริหารประเทศมาแปดปีนะครับสุดท้ายกลับมาที่เดิม อย่าโทษโควิดครับโควิดมันแค่สองปีคุณอยู่มาจะแปดปีแล้ว สุดท้ายเหมือนเดิมเหมือนเดิม ก็เลยมีคำถามว่าแล้วจะเป็นแบบนี้ไปอีกกี่ปี เหมือนที่พลเอกประยุทธ์ว่านั่นแหละครับปัญหาชาวนาเกษตรกรมันไม่ใช่แก้กันได้วันสองวัน แต่แกเป็นคนพูดเองโม้เองว่าห้าปีชาวนาจะรวยขึ้นเห็นไหมครับก็เป็นแค่ อดีตทหารที่มีอำนาจ แล้วก็พูดจาโอ้อวดพูดจาโม้ไปเรื่อยนั่นแหละ แล้วดูจากการโพสต์ Facebook ในวันนี้นะครับชัดเจนมากคือแกกลบคำพูดที่มันฟังแล้วมันจะดูลบอ่ะก็คือคำว่ากู้ออก แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นบวกเฉยเลยนะฮะว่าเงินแสนห้าหมื่นห้าพันล้านเนี่ย เปลี่ยนมาเป็นความรู้สึกเก่งเฉยเลยสุดยอดเฉยเลยเป็นผลงานรัฐบาลเฉยเลยไม่ใช่ใครทำก็ได้ ผมถึงบอกไงครับอุตส่าห์เสียเวลากันไปตั้งสองสามอาทิตย์ไปคิดนึกว่าจะไปหามาตรการหาเงินจากไหนมาช่วยชาวนาที่แท้ไปกู้ กู้เนี่ยคิดวันนี้ก็ได้ครับตั้งประชุมเลย ไหนมีอะไรมาคุยกันอ๋อครับท่านครับเราขาดเงินอีกแสนห้าหมื่นล้านแล้วจะหามาจากไหนกู้ครับท่านกู้เลยครับกู้เลยเฮ้ยกู้ไม่ได้กฎหมายไม่ให้ทำก็แก้กฎหมายสิครับท่านครับเห็นไหม มันไปยากอะไรคำถามสำคัญคุณผู้ชมครับว่าแล้วหลังจากนี้ เราจะอยู่กันแบบนี้ทุกปีเหรอพี่น้องชาวนาจะอยู่ในสภาพอย่างนี้ทุกปีเหรอ เราจะต้องไปกู้หนี้มาแล้วก็เอามาอุดหนุนเกษตรกร หนี้ก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เราจะต้องไปหาเงินส่วนอื่นมาเพื่อมาอุดหนุนตรงนี้อย่างนั้นหรือไม่ใช่ไม่รักไม่ห่วงชาวนาเกษตรกรนะครับแต่ที่กำลังพูดเนี่ยทุกคนพูดเหมือนกันหมดชาวนาต้องยืนอยู่ได้ด้วยลำแข้งของตนเองสินค้าต้องเกิดการพัฒนาการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งผมก็เคยพูดไปแล้ว ผมให้วิธีคิดไปไม่ใช่ว่าผมเก่งนะครับ ผมให้วิธีคิดไปผมบอกว่าทุกวันนี้ไร่นาเนี่ยนะครับมูลค่ามันเยอะในแง่ของการท่องเที่ยวมันยังมีเลยนะครับผมยังพูดเล่นๆเลยนะครับว่าเนี่ยต่างจังหวัดนะครับคนไปเที่ยวภาคเหนือบ้านผมเนี่ย ร้านอาหารไปตั้งอยู่กลางทุ่งนาถ่ายรูปตอนชาวนาทำผมบอกให้ต้องจ่ายค่าถ่ายรูปให้ชาวนาด้วย นี่คือไอเดียของการหารายได้ให้กับชาวนาเพราะเขาทำให้มันเกิดการท่องเที่ยว เวลาไปเที่ยวบนดอยไปเจอทุ่งนาสีเขียวกับไปเจอโคลนตมข้างๆเนี่ย คนละเรื่องนะครับโคลนตมนี่มันจะเหม็นโคลนสาบควายเห็นไหม แบบเนี้ยเอ้ยชาวนาเขาก็ต้องมีรายได้ด้วยเพราะเราไปถ่ายรูปไอ้นาของเขา เราทำประโยชน์จากนาของเขา นี่ผมแค่ยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ย มันควรเกิดการปฏิรูปแก้ไขให้ชาวนายืนได้ในระยะยาว คนที่พูดเรื่องนี้มาและมีโอกาสมากที่สุดก็คือพลเอกประยุทธ์เพราะอยู่มาจะเจ็ดแปดปี สุดท้ายเหมือนเดิม สุดท้ายเหมือนเดิมจำนำข้าวก็เหมือนกันนั่นแหละครับจำนำข้าวก็คือเอาเงินนี่แหละ เอาเงินเอ่อเอาเงินของประเทศนี่แหละเงินภาษีแหละไปอุด แต่ที่จำนำข้าวตอนนั้นที่มันเกิดเรื่องจนเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าในระหว่างขั้นตอนเนี่ยมันมีกระบวนการทุจริตกันหนัก กันหนัก ประกันราคาไม่ว่าจะทำในสมัยประชาธิปัตย์จะว่าจะมาสมัยมาทำในพลังประชารัฐมันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละครับก็เอาเงินมาอุดพอเงินไม่มีก็ไปกู้มา แล้วที่ผ่านมานักการเมืองใช้โครงการนี้แหละหาเสียงคุณผู้ชม ใช้อันนี้แหละหาเสียงและดูเหมือนว่ารัฐบาลชุดนี้พรรคพลังประชารัฐก็ใช้นโยบายนี้แหละหาเสียง คือชาวนาเขาอาจจะไม่ได้รู้รู้ข้อมูลทั้งหมด เขาบอกว่าเอ้ยใครจ่ายให้เขาใครให้เขาเขาก็เลือกคนนั้น สุดท้ายพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ทำอะไรเลยครับก็เหมือนกับนักการเมืองคนอื่นนั่นแหละ ไม่ได้วิเศษวิโสมาจากไหนทั้งนั้นนะ นะไม่ได้วิเศษวิโสมาจากไหนทั้งนั้นนะ ถนัดกู้ถนัดแจกอยู่แบบนี้ นี่ถ้าเป็นมาปีสองปีนะครับแล้วต้องกู้ฉุกเฉินมาช่วยชาวนาเนี่ยอันนี้จะไม่ว่าสักคำเลยนะผมย้ำนะถ้าเป็นนายกมาปีสองปีนะแล้วอยู่ในภาวะฉุกเฉินที่โอ้โหเจอโควิดซัดเข้าไปอีกนะโอ้เพิ่งเข้ามาจะไม่ว่าสักคำนะครับแต่นี่เป็นมาจะแปดปีแล้วจะอยู่ต่อไปเป็นสิบปีเลยนะครับ มันเหมือนเดิม ผมถึงเคยบอกว่า เอาจริงๆนะตัดเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองเกี่ยวกับสถาบันเบื้องสูงอะไรก็ตามแต่เนี่ยเอาวางไว้เนี่ยนะ มันแบ่งเป็นสองขั้วเอาขั้วหนึ่งจะเรียกว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายอะไรก็ตามแต่เป็นฝ่ายสามนิ้ว อะไรก็ตามแต่อีกขั้วหนึ่งจะเป็นฝ่ายสลิมฝ่ายรักชาติรักสถาบันหรืออะไรก็แล้วแต่ เชื่อเถอะผมว่าทั้งสองฝ่ายมีคนฉลาดกว่าพลเอกประยุทธ์อีก เนี่ยถ้าพูดถึงฝ่ายสลิมบางคนที่เชียร์ไปผมว่าฝ่ายสลิมเนี่ยนะมีคนเก่งคนฉลาดความคิดดีนะก้าวหน้าสามารถเป็นความหวังให้กับชาวนาเกษตรกรที่ดีกว่าพลเอกประยุทธ์อีก วันนี้ก็มัวแต่ตีกันไงแล้วก็คนได้ประโยชน์ก็คือพลเอกประยุทธ์เพราะตีกัน ตีกันไอ้นี่กูก็ไม่เอานี่กูก็ไม่เอาสุดท้ายก็เออกูแล้วกันนะกูเป็นทหารนี่กูไม่ได้ช่างไหนนี่ นะ สุดท้ายคนได้ประโยชน์ก็พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรสามปอไม่ได้หมายความว่าเขาเก่งเลยนะครับ แต่มันอยู่ในสถานการณ์จิ๊กซอว์ความขัดแย้งของบ้านเมือง ก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยลอยตัวอยู่ในโอกาสที่ดีกว่าคนอื่น วันนี้ประเทศชาติบ้านเมืองต้องการคนเก่งไงใครเก่งที่สุดใครฉลาดที่สุดจากผลงานต้องได้ขึ้นมานำทหารก็หลบไปไปดูแลเรื่องความมั่นคงเรื่องสถาบันเรื่องอะไรก็ว่าไป ประชาชนจะอดตายกันอยู่แล้ว ย้ำนะครับเป็นนายกมาจะแปดปีแล้วถ้าเป็นมาปีสองปีเจอแบบนี้เนี่ยโอ้ว่าไม่ได้เพราะมัน เรื่องชาวนาเรื่องเกษตรกรมันต่อเนื่องกันมาหลายปี นะเหมือนที่แกว่านั่นแหละแต่แกโม้ไปไงว่าห้าปีจะรวยขึ้นนะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเตรียมเป็นหนี้กันอีกเขาขยายเพดานกันไปแล้วซึ่งก็คือกู้นั่นแหละครับยังไงก็กู้ไม่งั้นจะขยายทำไม เขาขยายออกมาแล้วยังไงก็กู้เป็นไปอย่างอื่นไม่ได้ ยังไงก็กู้นะขยายออกมาตั้ง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านส่วนจะกู้ แปดหมื่น ล้านเอ่อแสนล้านหรือเท่าไหร่ เดี๋ยวก็ค่อยติดตามข่าวและผมจะเอามารายงานทั้งหมดทั้งมวลที่รายงานเนี่ยอยากเห็นชาวนาเนี่ยนะครับได้ผู้นำที่ฉลาดเก่งเข้ามาปฏิวัติผมต้องใช้คำว่าปฏิวัติ การทำนา บางคนมองโลกแคบบอกว่าชาวนาคุณทำอย่างนั้นสิชาวนาคุณทำอย่างนี้สิชาวนาคุณทำอย่างนี้สิ การเปลี่ยนแปลงต้องเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างต้องเปลี่ยนแปลง ในเชิงของระบบในเชิงของกติกาในเชิงของรูปแบบ ที่รัฐบาลเนี่ยต้องเข้าไป เป็นคนจุด เป็นคนจุดอ่ะเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนจุดเป็นคนเปิดประตูบานใหญ่ที่สุดเป็นคนแรกก่อน แล้ว ให้กลไกต่างๆนี่มันตาม ไม่ใช่ว่าเอ้ยคุณไป บอกชาวนาคุณก็ทำสิชาวนาคุณก็ทำสิ อันนี้ไม่ใช่คนเป็นไม่ใช่นักบริหาร เปลี่ยนไม่ได้ครับถ้าจิ้มไปทีละจุด คุณต้องจิ้มแกนใหญ่สุดก่อนแกนใหญ่สุดก็คือผู้นำก็คือรัฐบาล วันนี้เราได้พลเอกประยุทธ์มาซึ่งครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าหลายคนก็รอหวังนะ เพราะว่าไอ้กรณีของข้าวเนี่ย อีกฝั่งนึงมาก็จำนำอีกฝั่งนึงมาก็ประกันเอาประกันกับจำนำมาชนกัน ที่แท้ก็เหมือนกันนั่นแหละก็คือเอางบประมาณส่วนอื่นมาอุดหนุน เอางบประมาณส่วนอื่นมาอุดหนุน มาอุ้มอ่ะ แล้วก็เกิดการทุจริต เกิดการทุจริตจะจับได้จับไม่ได้จะมากจะน้อยก็ว่ากันไป คนไทยจำนวนหนึ่งก็เลยเบื่อไงบอกว่าอะไรว่าพรรคนี้ก็ประกันพรรคนี้ก็จำนำ ไหนใครจะพูดไหมให้ชาวนายืนอยู่ได้ด้วยลำแข้งของตนเองอ่ะนะให้ข้าวมันมีราคาดีโดยกลไกทางตลาดของมันนะ คิดสร้างรายได้ให้กับชาวนาทุกวันนี้นะชาวนาเขาบางคนเขาก็ไปทำรีสอร์ทเขาก็ไปทำที่พักอันนั้นคือคนมีทุน แต่คนไม่มีทุนเขาก็ไม่ได้ทำเฮ้ยไปคิดเรื่องการท่องเที่ยวชาวนาได้ไหมข้าวอย่าไปคิดว่ามันเป็นของกินอย่างเดียวสิทุกวันนี้คนชอบถ่ายรูปกันมากเลย นะให้ชาวนาปลูกอย่างอื่นแซมได้ไหมนะเพื่อที่จะ คือทุกวันนี้คนมันไม่ได้กินอย่างเดียวนะคนมันชอบถ่ายรูป คนมันชอบท่องเที่ยวบางครั้งไปไปไปนาแถวบ้านผมไม่ที่จังหวัดน่านนะ ไม่ได้ไปเพื่อไปกินข้าวนะเพื่อไปถ่ายรูป โอ้โหหมดค่าที่พักกันเป็นหลายพันเป็นหมื่นเพื่อจะไปถ่ายรูปกับต้นข้าวเห็นไหมมูลค่ามันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ผู้นำวันนี้มันต้องคิดอะไรแบบเนี้ย ใหม่ๆอ่ะคิดอะไรใหม่ๆอ่ะ อย่าคิดว่าข้าวเนี่ยเป็นแค่ของกินนะครับตอนนี้มันโลกมันเปลี่ยนไปเยอะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนก็เลยอยากได้ตัวใหม่ๆตัวละครใหม่ๆวันหนึ่งพลเอกประยุทธ์กระโดดมาก็คิดว่าจะเก่งคิดว่าจะฉลาดสุดท้ายก็ต้องย้ำนะว่าแกโม้นะแกบอกว่าชาวนาจะรวยขึ้นนะเมื่อปีห้าเก้าอ่ะ ถ้าไม่เรียกโม้เรียกอะไรอ่ะปีห้าเก้ามีโควิดไหม ก็ไม่มีนี่ อืม แล้วก่อนหน้านั้นแกเป็นมันแต่ปีห้าเจ็ดและแกเป็นแบบว่ามีไม้กายสิทธิ์ด้วยนะ คือแกมีมาตราสี่สิบสี่ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้นายกคนอื่นไม่ได้มีโอกาสแบบนี้นะครับ ไม่มี แกได้ทุกอย่างแต่ดูสิ่งที่แกผลลัพธ์ผมถึงย้ำนะ ว่าคนที่เชียร์พลเอกประยุทธ์เนี่ยหรือว่าคนที่อยู่ตรงกันข้ามกันด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ผมเชื่อว่าทั้งสองฝ่ายแหละมีคนเก่งกว่าพลเอกประยุทธ์ เพียงแต่วันนี้ติดหล่มความขัดแย้ง อ่ะ ชัดเจนนะฮะคุณผู้ชมครับช่วงท้ายของรายการหากอยากสนับสนุนสื่อแบบยุคนเวลาพูดข่าวอะไรออกไปแบบนี้เนี่ยยากครับที่ผมจะมีโฆษณานะครับ เเขาเห็นผมพูดแบบนี้หูแรงเหลือเกินเลือกข้างแล้วเลือกข้างสิครับเลือกอยู่ข้างชาวบ้านเนี่ยเลือกอยู่ข้างภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเลือกยืนอยู่ข้างงบประมาณที่ต้องไม่ถูกเอาไปใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายอ่ะ นะเดี๋ยวพูดก็จะขึ้นอีกนะขออนุญาตขายของแล้วกันนะหากคุณผู้ชมสนใจ เอ่ออยากสนับสนุนทีมข่าวแบบยุคนนะฮะยืนข้างชาวบ้านนี่ครับแหนมเห็นไอ้แข็งแข็งขาวๆนี่น้ำแข็งนะครับออกมาจากช่องฟรีซแหนมยุคนชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งชุดมีสิบชิ้นเมื่อคืนนี้ผมก็เพิ่งกินมาโอ้โหอร่อยเหลือเกินนะครับเอาไปคั่วไข่อร่อยจริงๆครับคุณผู้ชมครับชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาได้เลยนะครับสนใจสนใจสนใจพิมพ์เข้ามาได้เลยครับหรือเอาชัวร์ครับเข้าไปในลิงก์ไลน์ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่าง นะกดเข้าไปในลิงก์ไลน์เข้าไปสั่งซื้อในนั้นข้อความมันจะถูกบันทึกเอาไว้หรือไม่ก็ชัวร์อีกทางหนึ่งก็คือ inbox นะครับหรือว่ากล่องข้อความเพจ Easy ยุคนหรือว่า Normal ยุคนก็ได้ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งชุดมีสิบชิ้นนะครับเป็นแหนมจากอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับเป็นแหนมจากอำเภอปัวจังหวัดน่านคุณผู้ชมดู อันนี้หมูนะหมูสดใหม่เลยให้เทศบาลตรวจสอบความสะอาดก่อนทุกครั้งนะครับแล้วก็จะมีหนังหมูนี่มีพริกขี้หนูสวนเห็นไหมฮะ สีเขียวๆนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะหนึ่งชิ้นเนี่ย หนึ่งชิ้นในสิบชิ้นเนี่ยนะ ทุกชิ้นเนี่ยเขาจะมีพริกขี้หนูสวนอยู่สองเม็ดนะครับอร่อยมากอร่อยจริงๆคุณผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่เคยกินแหนมยุคนเนี่ยนะครับ สั่งเลย สั่งเลยหนึ่งได้ช่วยชุมชนสองเอ่อทีมงานต่างจังหวัดสามได้เป็นรายได้ของทีมข่าว Easy News Easy ยุคนและสี่เป็นรายได้ส่วนหนึ่งเอาไปทำโครงการรถข่าวปันสุขนะรถข่าวปันสุขชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สวยงามสีสันสดใสทำวันละไม่เกินหกสิบหรือแปดสิบชุดเท่านั้นอร่อยแท้แน่นอนนะครับจะเอาไปกินดิบก็ได้ถ้าคนกินเป็นนะฮะหรือเอาไปเวฟก็ได้นี่ง่ายสุดหรือเอาไปทอดเอาไปคั่วใส่ไข่เอาไปผัดเป็นข้าวผัดแหนมโอ้เอาไปต้มใส่ไข่โอ้ได้หมดคุณผู้ชมครับอร่อยนะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับสาระสำคัญที่สุดเนี่ยผมกล้านะจะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าคุณผู้ชมเคยกินแหนมหรือเป็นคนชอบกินแหนมหรือบางคนไม่ชอบกินแหนมก็ตามแต่เนี่ยลองมากินดูแล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่าของอร่อยมันเป็นยังไงและคุณผู้ชมจะสัมผัสได้เลยว่าอร่อยสะอาดสัมผัสได้ถึงคุณภาพที่คนทำก็ดีที่ทีมงานของผมที่ผมก็ดีเนี่ยนะครับเอาจริงแล้วก็เอาใจใส่กับแหนมมากชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะนะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่า inbox ในกล่องข้อความเพจ Easy ยุคนหรือว่า Normal ยุคนก็ได้นี่ครับชุดละชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะอีกอันหนึ่งคุณผู้ชมครับเป็นหมูแดดเดียวกับเนื้อแดดเดียวให้ดูหมูก่อนหมูจะชุดละสองร้อยห้าสิบคุณผู้ชมครับน้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะฮะน้ำหนักสี่ร้อยกรัมสนใจพิมพ์ว่าสนใจเข้ามาเลยนะฮะอร่อยแน่นอนครับอันนี้มันเป็นน้ำแข็งนะออกมาจากช่องฟรีซนะครับทอดเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมก็ไปทอดซ้ำรับประกันว่าอร่อยแท้แน่นอนครับอันนี้อันนี้เป็นหมูนะสีมันจะใสกว่าสองร้อยห้าสิบนะเดี๋ยวผมค่อยเล่าให้ฟังว่ามันเด็ดยังไงนะครับอันนี้เนื้อครับชุดละสองร้อยเก้าสิบห้าโอ้โหน้ำแข็งจากช่องฟรีซนะฮะปกติมันจะสีสวยกว่านี้นะนี่ฮะเนื้อสองเก้าห้าหมูสองร้อยห้าสิบแยกอุปกรณ์ชิ้นส่วนการทำน้ำมันทอดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอันนี้เป็นเนื้อนะสองร้อยเก้าสิบห้าถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาเอาชัวร์สุดก็เข้าไปในลิงก์ไลน์นะครับจะอยู่ด้านล่างคอมเมนต์จะอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เข้าไปสั่งซื้อในไลน์ครับหรือไม่ก็กล่องข้อความเพจ Easy ยุคนหรือว่า Normal ยุคนก็ได้นะครับนี่ฮะความลับของหมูกับเนื้อที่อยากให้คุณผู้ชมกินเนี่ยนะฮะคือสินค้าอย่างอื่นเนี่ยเป็นของชุมชนที่ผมชื่นชอบที่ผมกินมาตั้งแต่เด็กละแล้วผมก็เลยเอามาขายเอามาขายนั่นคือของชุมชนนะอันนั้นคือของชุมชนแต่ว่าหมูกับเนื้อเนี่ยอันนี้คือของยุคนเลยกับพรรคพวกกับเพื่อนก็คือปกติเนี่ยนะเราชอบทานพวกหมูพวกเนื้อจริงๆเราทานหลายอย่างทั้งลาบนะทั้งลาบทั้งซ่ากับข้าวเหนือเนี่ยสุดยอดลาบซ่าปิ้งย่างอะไรเงี้ยเวลาเราตั้งวงคนเหนือก็จะมีลาบเนี่ยมีซ่าแต่ลู่ผมไม่กินนะลู่เนี่ยมันมันน่ากลัวไปหน่อย <laughs> มันกินเลือดอ่ะผมกินไม่ไม่ได้แต่ซ่าเนี่ยผมกินได้กินทั้งแบบสุกกินทั้งแบบดิบนะ ลาบก็เหมือนกันกินได้ทั้งทั้งลาบหมูลาบวัวในคนเหนือเป็นแบบนี้ผักกับนะสดๆนะก็ว่าไปก็ว่าไปแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยไอ้ของพวกนั้นเนี่ยถ้ามันจะทำขายมันต้องเปิดร้านมันขายเป็นแพ็คแบบนี้ไม่ได้แต่ว่าหมูแดดเดียวกับเนื้อแดดเดียวเนี่ย ผมกับเพื่อนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะคือไปตลาดไปเลือกซื้อส่วนของเนื้อที่ดีที่สุดเราเลือกเลยหมูดีที่สุดเพราะเรากินไงคุณผู้ชมนึกออกไหมฮะเวลาเราทำกินกันเองเราทำของดีเราไม่กลัวว่าเอ๊ะต้นทุนกำไรเท่าไหร่ นั่นแหละครับ เลยเป็นที่มาของการทำหมูแดดเดียวกับเนื้อแดดเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เอาตัวเองการันตีเลยว่ากินมาโดยตลอดเนี่ยฮะอันนี้จะเนื้อนะสีมันจะเข้มกว่า ชุดละสองร้อยเก้าสิบห้า ถ้าอยากรู้ว่ายุคนกินเนื้อแดดเดียวทอดแบบไหนก็อย่างนี้เลยครับ นะ ชุดละสองร้อยเก้าสิบห้าคือถ้าได้กินเนื้อแดดเดียวเนี่ยนะ ก็ไม่กินที่อื่นเลย นะจะทอดใส่ใบมะกรูดลงไปหน่อยก็ได้ feel แบบสมุนไพรหน่อยนะได้ feel เหมือนกับว่าเอ๊ะไปกินที่ร้านอาหารเขาชอบใส่ใบมะกรูดใช่ไหม อืมนะครับอันนี้ก็หมูนะฮะหมูจะสองร้อยห้าสิบเนื้อจะสองร้อยเก้าสิบห้า นะถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจหรือว่าเข้าไปใน inbox นะกล่องข้อความมาชัวร์สุด กับลิงก์ไลน์ก็ชัวร์สุดเพราะว่าระบบมันจะบันทึกข้อมูลเอาไว้คือถ้าคุณผู้ชมสั่งเข้ามาในคอมเมนต์บางครั้งเนี่ยทีมงานเขาไปตามคอมเมนต์ไม่เจอเพราะว่าบางคนก็คอมเมนต์เรื่องข่าวเหตุบ้านการเมืองอะไรแบบนี้เป็นต้นนะ อ่ะวันนี้ขออนุญาตขายเท่านี้ก่อนเพราะว่าจริงๆอ่ะมีหลายอย่างมีทั้งน้ำพริกแมงดาปลาร้าแคบหมูมีกล้วยฉาบรสเนยรสหวานไส้อั่วอีกนะ มีอีกหลายอย่างของอร่อยอร่อยทั้งนั้นน่ะหากคุณผู้ชมสนใจสินค้าตัวไหนเพิ่มเติมก็ ถามทีมงานในไลน์ก็ได้หรือจะถามในกล่องข้อความหรือว่า inbox ก็ได้ วันนี้ผมยุคนขออนุญาตลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
แหนมยุคนค่ะ หากท่านไหนสนใจอยากจะสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถ add ไลน์มาได้ที่ Easy ยุคนภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางลูกค้ากดลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้ หรืออีกหนึ่งช่องทางลูกค้าทักมาที่ inbox เพจ Easy ยุคนหรือเพจ Normal ยุคนหรืออีกหนึ่งช่องทางลูกค้าสามารถพิมพ์คำว่าสนใจค่ะ มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ